อันยองๆนะคะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Onmyoji นะคะ ตัวใหม่เข้าแล้วนะคะ UR Yoto Hime นะคะ Scarlet Knight เขามีฉายานะคะ ก็มาเร็วนะเพราะว่ากิจของไทยลาก็เพิ่งไปอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็มาเลยแบบรวดเร็วนะคะไม่ใช่ตั้งตัวเวอร์นะ แต่ว่ามันมีพิเศษสำหรับคนก่อนหน้านะคะ มันจะมีกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ ที่มันเข้าก่อนหน้าสำหรับตัวคน SSR ครบนะ มันจะได้ใบมาทุกคน มันจะได้ใบเนี้ยเป็นใบอะไรไม่รู้ที่ฉันสงสัยมาตั้งนานแล้วล่ะ เขาก็บอกว่า นั่นแหละมันเอาไว้ใช้กดแล้วมันก็จะได้ UR Yoto Hime มันเลยนะคะ แต่ใครไม่รู้เราว่าเรามีคลังนะทุกคนเนี่ย มีกระเป๋านะ เกมนี้ แล้วฉันก็เพิ่งรู้ไม่นานนี่แหละนะ อันนี้ก็กดใช้ได้เลยสำหรับคนที่ทำกิจกรรมนะสำหรับใครที่แบบตัวไม่ครบหรือว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็ สามารถนะคะ มาเปิดได้ใน rate นี้นะคะ ซึ่ง เหมือนเขาจะปรับอะไรมาหมดแล้วปะก็เป็นปกติเนาะก็คือมีโอกาส หลุดได้ใน หลังหมด rate อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ถ้าเปิดใน rate นี้ก็จะดีกว่าหน่อยนะคะ อันนี้ถ้าเข้ามาคนมีใบนะก็จะเป็นแบบว่า เวลาเข้ามาใช่ไหม คุณสามารถใช้นี้ในการ ได้รับ โดยตรงเลยหรอ เลยหรอ อันไหนขอกดหน่อยสิ สรุปก็ผิดจ้า เฮ้ยมัน ก็ไม่มีเสียงเหมือนเดิมนะคะ A new crate am all set ก็แบบเลิศๆนะ และดาบไม่เข้ากับชุดเลยนะ พี่พูดตรงๆแต่ว่ามัน โลโก้สวยนะ แต่ฟอนต์ ก็อังสนานิวดีใช่ไหม <laughs> โยโตฮิเมะ ตัวเล็กมากเลยอ่ะ ดูดิ ตัวเล็กนะ อันนี้ก็คือเรียบร้อยหรอไม่มี เสร็จละ rate นี้นะคะ
座標再設定 OK。
Let me introduce to your special on the UR Shikimi in real world ไหนระบบ
始まりね。
UR
座標再
เป็นไงสัญลักษณ์ใหม่น้อง UR นะคะ
始まりね。
ไหนดู skill ดิมันมี skill ด้วยหรอ อ๋อ มันก็มีนะ แต่เห็นเขาว่ามันจะมีลิงก์กับตัวเก่าด้วยนะคะ อะไรก็ไม่รู้นะคะ คืออะไรอย่างนะลิงก์ตัวเก่า ลิงก์แล้วมันจะได้อะไรนะคะ
あな
แท็บที่ลิงก์เหรอ เพื่อเรียวเวอร์ ลิงก์แล้วไงต่อ
あな
Let to show ability to link ชิเกมิเหรอ
昔のこと、
อ้าวโดนดูดไปละ
もう思い出したくない。座標再設定 OK。ハンティングの始まり。
เหมือนว่าเวลาเราไป PVP เราจะใช้2ตัวมั้ง มันแบบว่ามันจะสามารถสลับร่างกันได้ทุกคน อะไรสักอย่างหรือเปล่า ฉันก็ไม่แน่ใจ ไม่เคยเล่นนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอน ไลฟ์ แปด skill แล้วก็ PVP ละกันนะคะวันศุกร์ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับโยโตฮิเมะนะคะ UR Scarlet Knight สาวนะคะ ระดับใหม่ที่เกมเขาบอกว่าจะมีปีละ2ครั้งนะคะ ก็โดนแม่จีด่าเยอะอยู่นะคะกว่าตอนแรกก็คือ feel เล่นแบบว่า เล่นตัวหายากกูก็โดนด่านะคะ สุดท้ายก็ ปล่อย feel นะคะ ก็ให้ทุกคนสามารถเข้าถึงระดับ UR ได้นะคะ ก็ตามสภาพนะจ๊ะ โอเค ประมาณนี้ละกัน ใครเปิดก็ขอให้โชคดีนะคะสำหรับ rate นี้นะคะ ใครทำกิจกรรมก็ได้รับฟรีไปนะคะ ก็เดี๋ยวรอรอบใหม่มาดูว่ารอบหน้าจะได้ยังได้ฟรีอีกไหม นะคะโอเคไปละ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อันยองค่ะทุกคน